สบายดีพี่น้องปองปายหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งโฆษณาไทยโฆษณาหนึ่ง ซึ่งเนื่องจากว่ามีหมู่อยู่ที่เวียงจันทน์เนาะส่งคลิปวิดีโอมาให้ใส่เบิ่งว่าใส่เบิ่งโฆษณาตัวนี้ดูเลยห้ามฮ้องไห้เด้อ ใส่ก็คิดว่าเอ้ยเป็นหยังจึงห้ามฮ้องไห้ เป็นโฆษณาจากประเทศไทยเนาะก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังจึงห้ามฮ้องไห้ เฮาไปเบิ่งกันเลยว่ามันเป็นแบบใด
ตกลงจะจ่ายเมื่อไหร่ นี่มันเดือนกว่าแล้วนะ อย่าหาว่าใจร้ายนะ ใจดีมาหลายครั้งแล้ว
ผมขอผัดอีกสักหน่อยเถอะครับ
โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฉันต้องใช้เงินเหมือนกันคุณเข้าใจไหมเนี่ย ไม่มีเงินจ่ายฉันคุณก็ย้ายกลับบ้านนอกไป เข้าใจไหมเนี่ย
ชีวิต มันไม่ได้สวยงามทุกวัน ส่วนใหญ่ มักจะผิดหวังด้วยซ้ำ พ่อเคยบอกแบบนั้น
ตั้งใจเรียนก็พอแล้ว
ตั้งใจเรียน เป็นคำที่พ่อพูดบ่อย
เลขอะไรลูก
หนึ่งร้อยสองคูณสี่
หนึ่งร้อยสองคูณสี่
เพราะความรู้ จะช่วยให้ผมไม่ลำบากเหมือนพ่อ จริงๆแล้ว เราไม่ได้อยู่ด้วยกันบ่อยนะ เพราะพ่อทำงานเกือบทุกวัน และบ่อยครั้ง ที่พ่อกลับมาตอนเช้า สอบวันสุดท้ายของผมแล้ว วันที่รอคอยกำลังจะมาถึง วันที่พ่อจะต้องภูมิใจ ถึงแม้เราจะแตกต่างจากคนอื่นๆ ไม่ได้มีชีวิตที่สวยงามเท่าไหร่นัก แต่ความเป็นพ่อ พ่อไม่ได้มีน้อยกว่าใครเลย
จะจอดตรงเนี้ย
โทษทีนะครับ ตรงนี้จอดไม่ได้จริงๆครับ
จะรีบไปสอบนะเว้ย
จอดด้านโน้นเลยครับ
โถ่ย
พ่อ
โอ้ยยามเลย กระจอก
ดูถูกกันแบบนี้บ่ได้เด้อทุกคน ห้ามดูถูกกันแบบนี้เด้ออาชีพใดก็แต่ เป็นอาชีพที่บริสุทธิ์แล้วก็เพียงพอ
ไม่เป็นไรลูก
พ่อ ผมทำได้แล้ว
บางครั้งวันที่สวยงาม อาจจะไม่ได้มาจากความสมบูรณ์แบบ วันที่สวยงามที่สุดของผม คือวันที่สวยงามที่สุดของพ่อเช่นกัน
ร่วมสร้างสรรค์วันที่สวยงามกับ ไอ ซี
<laughs> ทุกคน เรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องแท้เนาะ บ่แม่นโฆษณาที่สร้างขึ้นเนาะสร้างมาจากเรื่องจริง ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปเบิ่งโฆษณาไทยเนาะ ก็ อยากจะบอกว่าโฆษณาไทยบ่แพ้ชาติใดในโลกแท้ๆเลย เขามีเอ่อ energy ในการเฮ็ดคลิปนะ สุดยอดเลยโอเคทุกคน อย่าลืมติดตามและกด Subscribe ช่องของข้อยเด้อ เราจะได้มีกำลังใจสร้างคลิปดีๆให้ทุกคนเบิ่งอีกเนาะ ก็บ่มีหยังหลายขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย.